โอเคครับ สั่ง case มาจากเซินเจิ้นนะครับ เป็นเคสเกมกดนะครับ ที่แชร์กันมาใน Facebook ฮะ ลองดูกันนะครับ สั่งไปประมาณ 3 สัปดาห์ครับ เพิ่งได้ของเมื่อวานนะครับ อันหน้ามีของแถมด้วยฮะ เป็นไอที่ร้อยสายชาร์จนะฮะ กันสายชาร์จหักนะครับ แล้วก็ตัวเคส นี่ครับ หน้าตาเหมือนข้างหลังก็จะเหมือน gameboy ซะหน่อย นี่สีขาวสวยงามมาก ในกล่องนะครับ ก็จะมี case ที่ผมสั่งมาใส่กับ iPhone X นะครับ หรือว่า iPhone 10 นั่นเองนะฮะ ข้างในก็มีบอกว่าใส่อะไรยังไงบ้าง ข้ามไป มีสายชาร์จให้1เส้นครับ พร้อมคู่มือ เดี๋ยวนะ เปิดเครื่องปุ่มนี้ โอเคครับ นิ่งสนิทไม่มีแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวลองชาร์จกันก่อนนะฮะ ให้พอมีแบตก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอามาลอง test กัน อันนี้คือด้านบนนะ มันจะเหมือนอารมณ์ว่ากลับด้าน เวลาเล่นเกมเราต้องเอาหัวลงปุ๊บ แล้วก็กดอารมณ์ประมาณนี้ มีปุ่ม on off นะครับ มีปุ่ม A B ใครเคยเล่น Game Boy Advance น่าจะคุ้นอยู่นะครับ มี SP ก็คือ select start นั่นเอง แล้วก็ sound มีลำโพงอยู่ด้านล่างครับ ยังไม่รู้ดังขนาดไหนต้องลองชาร์จดูก่อน case ก็ปกติของ iPhone 10 หรือ iPhone X นะฮะ ก็คือให้ค่อยๆใส่ Made in China นะครับ กลัวไม่รู้ว่ามาจากจีนนะครับผม โอเค เดี๋ยวชาร์จแบตก่อนครับ เดี๋ยวมาว่ากันอีกหนึ่งคลิปครับผม
โอเคครับ ใส่ case มาแล้วนะ หน้าตาเป็นแบบนี้ จ้าเห็นไหมอันนี้คือ iPhone 10 นะ iPhone X นั่นแหละ ก็คือมันจะกลับด้านกันครับ กล้องก็คือด้านบน แต่ว่าจอมอยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเล่นเกมเราก็หมุนกลับด้านนี้ครับ ทดสอบกันนะ สวยดีนะ ก็เหมือนเราใส่ case แบบมีแบตเตอรี่อ่ะ จะหนากว่าเดิมใช้ได้เหมือนกัน หนักไหม ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ เท่าที่คิด มาลอง test การใช้งานกัน กดปุ่ม on off ค้างครับ กี่วิไม่รู้ ขึ้นแล้ว เขาจะขึ้นมาให้เลือกเป็นอังกฤษกับจีนนะฮะ เราก็เลือกอังกฤษไป ทีนี้เลือกเกม เข้ามาใกล้ โอเค เลือกเกมนั้นก็เล่นมาริโอก็ได้ กดเลือกครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ลองเล่นกันดู กระโดดดี ปุ่มยางมันจะสูงๆหน่อยอะครับ มันต้องกดลงน้ำหนักนิดนึง กลัวปุ่มยางฉีกจุงเบยอะก็สมราคาครับ เสียงดีอยู่ เดี๋ยวดูก่อนดีว่ามันมีสูตรเหมือนในตัวเกมไอ้นี่ไหม ปึ๊บ ประมาณนี้ เอ้ย ลืม อันไหนเอ่ย อันนี้ป่ะ ไม่ใช่ มันจะมี นี่ไง <laughs> โอเค ก็คือเหมือนที่เราเล่นกันเลย โอเค อ่ะ งั้นก็วิ่งยาวๆเลยกัน อ๋อ วิ่งยาวๆเลยอันนี้คือทดสอบนะครับ ทดสอบการเล่น ไปเลย ยาวๆดูที่ว่าเราจะกระโดดถึง200ไหม ทุย <laughs> เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ แม่ออกไปลองเกมอื่นบ้าง มีเกมอะไรบ้าง เกมที่ดังๆส่วนมากที่เรารู้จักกันก็จะเป็นอย่างพวก มาริโออะไรเนี่ย มาริโอบอสเหรอ เทนนิสโอลิมปิก เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็นมันมีบอมแมนอยู่ปะ นี่บอมเบอร์แมน ลองดูเกมนี้สิ อ๋อ เป็นบอมเบอร์แมนภาคหนึ่งเลยนี่ สวยงาม เอ้ย <laughs> โอเคครับ เสียงเสริงอะไรโอเคหมดนะ ตายหาแม่งเลย <laughs> ประมาณนี้ครับ โอเค ยกเลิกก็ reset กลับไปหน้าจอแรก ปิดเครื่องก็คือกด on off ค้างครับ เสียงถือว่าโอเคนะ จบการรีวิว เดี๋ยวนะกลับมาได้ <laughs> จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับผม case สวยจังเลย เยี่ยมครับ